Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ตลาดมีความแดงเนาะนะครับความเขียวอยู่กับเราได้ไม่นานนะครับเช่นเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเรามองกลับกันเนาะความแดงก็จะอยู่ได้ไม่นานเหมือนกันเมื่อครั้งหนึ่งมันเคยเขียวมันกลับมาแดงแล้วครั้งนี้มันแดงก็อาจจะกลับไปเขียวก็ได้ซึ่งสิ่งนี้ครับก็ถือว่าเป็นของหวานสำหรับนักเทรดรายสัปดาห์หรือรายวันกันเลยนะเพราะว่าลดลงมาทีสำหรับเอาคอยนี้ก็คือหลักห้าลงทั้งนั้นถูกไหมครับถึงแม้ว่า Bitcoin เนี่ยจะลงมาแต่ก็ลงมาไม่เยอะถูกไหมแต่ว่าเนื่องจากว่า Bitcoin ขยับทีนึงเนี่ยน้องๆเอาคอยเนี่ยก็จะขยับกันมากหน่อยนะขึ้นก็จะขึ้นมากลงก็จะลงมากเองครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับหลายๆคนที่นะครับต้องการอยากจะเก็บเนาะเพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่าอยากจะเก็บแต่เก็บไม่ทันนะจังหวะนี้คือจังหวะที่ต้องเก็บแล้วนะครับหาจังหวะเข้าให้ดีนะครับแล้วก็หลังจากนี้อย่าเพิ่งพลาดอีกนะเพราะว่าบางคนก็บอกว่าโอเคพลาดไม่ได้ซื้ออะไรแบบนี้เนาะและก็ถือว่านะครับหุ้นที่ทำเกี่ยวกับเจ้าตัว Ethereum ETF นะครับก็ได้มีการติดลบลงมาโอเคเป็นไปได้นะครับว่าหลังจากนี้นะครับมันจะมีความติดลบลงมาของโลกคริปโตเนาะ รวมถึงเจ้าตัว Bitcoin ETF ด้วยนะครับอันนี้ก็มีการติดลบลงมาที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด เนาะก็เป็นไปได้ครับเนื่องจากว่าเรารู้แล้วก็รู้อยู่แล้วครับว่าในช่วงของตัวนะครับกลางกลางเดือนค่อนมาเนี่ยจะไปปลายปลายเดือนเนาะอย่างเช่นสักกลางเดือนประมาณสิบห้าไปลากยาวจนถึงยี่สิบสามอะไรประมาณนี้เนาะมักจะเป็นช่วงที่แดงๆนะครับแล้วก็มักที่จะไปเขียวช่วงก่อนที่จะสิ้นเดือนอะไรแบบนี้นะถ้าเกิดว่ายังเป็นอยู่ในวัฏจักรเดิมแบบนั้นก็อาจที่จะเป็นได้นะครับว่าเราสามารถที่จะเข้าไปเก็บได้ในอีกหลังจากนี้จังหวะนี้อาจจะต้องรอดูไปก่อนหรือว่าใครจะ ดี ซี เอ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เข้าได้ทุกเวลาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกานะครับได้มีการกำหนดวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด นะครับกรกฎาคมนะเป็นสัปดาห์แห่งการเข้ารหัสลับเนาะ เออนะครับพอถึงวันนั้นเนี่ยจะมีข่าวดีอะไรมาหรือเปล่าก็เป็นช่วงจังหวะกลางเดือนพอดีเลยใช่ไหมครับโอเคเห็นตัวอย่างแล้วอาจจะเป็นไปได้ไหมนะครับว่าจะมีข่าวดีปล่อยออกมาวันนั้นนะครับจังหวะนี้ก็เลยนะครับที่จะทำการแดงก่อนแล้วไปเขียวตอนกลางเดือนอะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็ยังมีคุณซินเทรียนลูมิสนะครับก็ได้มีการเสนอร่างกฎหมายภาษีคริปโตแล้วก็กฎเกณฑ์เนาะบอกว่าขั้นต่ำสามร้อยดอลลาร์เนี่ยจะไม่มีการได้เก็บภาษีก็เหมือนกับว่าเอ้ยภาษีสำหรับการขุดการ stake หรือว่าบริการพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการใช้น้อยกว่าสามร้อยนี่อาจที่จะไม่จำเป็นจะต้องมีการได้เก็บภาษีเนาะเพราะว่าโอเคสมมุติว่าขุดนะได้สามร้อยมาแล้วตอนขายอีกเนี่ยก็ยังจะต้องเสียอีกเหมือนกันเสียซ้ำทรงซ้ำซ้อนอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะสำหรับโลกคริปโตในอนาคตนะครับก็ทยอยออกมาเรื่อยๆสำหรับกฎหมายในด้านต่างๆแล้วก็มิติต่างๆในการที่จะบริหารจัดการแล้วก็ทำให้คริปโตเนี่ยมันน่าเชื่อถือมากขึ้นเนาะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันถูกผลักไสไล่ส่งนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเป็น scam เป็นการโกงเป็นแชร์เป็นอะไรก็แล้วแต่ จนวันนี้มันก็พิสูจน์ตัวเองขึ้นมาแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็ยังมีคนเชื่อแบบนั้นอยู่แต่มันไม่ใช่สาระสำคัญครับมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรจากมันได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราทำกำไรจากมันได้ก็ถือว่าไม่ว่าจะเป็น asset อะไรขอแค่ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับไม่ได้ทำร้ายใครอันนี้ก็ถือว่าสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ก็ถือว่าดีแล้วครับ แล้วก็ยังมีสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอีกนะก็ได้มีการผ่านร่างกฎหมายนะครับ One Big Beautiful Bill นะครับของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาด้วย คือเราจะได้เห็นข่าวดีต่างๆออกมามากมายแต่ทำไมนะครับตลาดคริปโตมันยังแดงเนาะก็ถือว่าเป็นธรรมดาปกติเนื่องจากว่านะครับข่าวต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกาวหรือว่าทำร้ายใดๆ Bitcoin ได้เลยเพราะว่าบางครั้งบางทีนะครับต่อให้เป็นข่าวร้ายออกมาหรือไม่มีข่าวเลยมันก็พุ่งไปแบบดื้อๆซึ่งหลายๆคนก็คงจะเคยเจอมาแล้วถูกไหมครับแล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยยังมีการนะครับปริ้นเงินออกมาจากในส่วนของตัว Ustc นะแต่ว่าปริ้นน้อยนะครับประมาณสักสองร้อยล้านเนาะอันนี้ถือว่านะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเขาปริ้นน้อยอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Tether เนี่ยระดับพันล้านขึ้นโอเคจังหวะนั้นเราอาจที่กำลังมองหาว่าจะมีการปั๊มหรือเปล่าเพราะทุกครั้งที่มีการปริ้นระดับพันล้านเนี่ยมักจะมีความเขียวตามมาในครั้งถัดไปเสมอ แต่นะครับก็ถือว่าต้องอิจฉาเลยนะครับอันนี้สำหรับในส่วนตัววาฬในยุคแรกๆเนาะนะประมาณสักปี สองพันสิบเอ็ด ประมาณนี้เลยนะก็มีที่อยู่นะครับในยุคของตัวซาโตชิเนาะได้มีการย้ายนะครับเจ้าตัว Bitcoin นะครับออกไปนะประมาณสัก หนึ่งหมื่น บี ที ซี เนาะมูลค่า หนึ่งจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็คือผ่านมาประมาณ สิบสี่ ปีนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาได้มีการซื้อเข้าไปที่นะครับ หนึ่งหมื่น บี ที ซี ราคาประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดแปด ดอลลาร์นะครับด้วยเงินประมาณ เจ็ดพัน กว่า เจ็ดพันสี่ร้อย ดอลลาร์เนาะเลยทำให้ตอนนั้นเนี่ยเขาได้มาประมาณสัก หนึ่งหมื่น บี ที ซี เป็นตัวเลขกลมๆเลยเนาะถือว่าเป็นอะไรที่สุดมากครับพอหลังจากนั้นเนี่ย Bitcoin ผ่านมา สิบสี่ ปีทำให้เขาเนี่ยได้รับกำไรไปถึงนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า หรือ หนึ่งจุดแปดแปด เนี่ยพันล้านดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับแหมก็อยากมีโมเมนต์แบบนั้นเหมือนกันเนาะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหาซื้อ Bitcoin ได้ยากมากนะคือแบบว่าหลายๆคนคงคิดนะครับว่าถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยก็คงที่จะจัด Bitcoin ไว้สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีแล้วก็นะครับเพื่อนๆฝากมาติดตามข่าวของเจ้า velo นะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรที่มันหวือหวาเหมือนครั้งก่อนเนาะเนื่องจากว่านะครับครั้งก่อนเนี่ยได้มีการกระโดดเข้าไปอยู่ยังในส่วนของตัว Binance ในส่วนตัว Spotlight ถูกไหมครับก็คือยังไม่ได้เข้าเป็นแบบว่าหลักเนาะแต่ว่านั่นคือฝั่งแบบ global นะครับแต่ว่าฝั่งไทยอะไรพวกนี้มันสามารถซื้อได้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ว่าใครจะซื้อเป็นแบบเว็บสามเป็นแบบอัลฟานะครับหรือว่าเป็นแบบในส่วนตัว spot นะครับมันก็มีให้ทั้ง Binance นะครับ Thailand แล้วก็ Binance Global แต่ Global เนี่ยจะเป็น Alpha เนาะทีนี้ครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวการเข้ากระดานต่างๆเนาะอันนี้ปกตินะครับก็เริ่มทยอยทยอยเข้าไปครับถึงแม้ว่านะครับจะเป็นการกระดานที่เราไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าเมื่อเขาต้องการที่จะขยายตลาดเนาะเขาก็ต้องนะครับทำการขยายไปสู่กระดานเทรดอื่นด้วยเพื่อให้นะครับมันสามารถที่จะเข้าถึงในส่วนของตัวผู้ใช้มากขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Bitget Wallet นะครับ Flame อี เอ็กซ์ Global นะครับ แล้วก็นะครับยังมีกิจกรรมก็คือยังคงอยู่นะ ตั้งแต่ที่ได้มีการประกาศออกมาตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้มีการ ผูกการเดิมพันนะครับที่ เอ พี อาร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คงที่ อันนี้จำกัดไว้สำหรับการฝาก velo นะครับสูงสุดประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านโทเค็นบนนะครับ บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ อันนี้เป็นในส่วนตัวกิจกรรมเนาะสำหรับจากความสำเร็จของการ Hard Fork ตัว Maxwell นะครับของตัว Binance Smart Chain นะครับวันที่ สามสิบ มิถุนาเนาะอันนี้ได้มีการนะครับเพิ่มความสามารถในการที่ทำธุรกรรมปกติแล้ว หนึ่งจุดห้า วิเนาะกลายเป็นนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิก็ถือว่าเพิ่มเป็น สอง เท่าเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะปัจจุบันนี้นะครับเขาสู้กันที่ความเร็วแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่ำทั้งนั้นนะครับสำหรับใครสนใจอยากจะเก็บ velo นะครับของไทยเนาะตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ากระดานอื่นไปมากมายแล้วนะครับแล้วก็มาถึงเจ้าตัว xrp นะครับมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวสกัดคือต้องแบบว่าโอ้โหเป็นแบบว่าเหมือนคนเป็นพาราโบลานะครับเหมือนแบบกำลังจะไปกำลังจะไม่ไปมีข่าวดีมีข่าวร้าย คือสลับกันแทบจะทุกวันเลยนะครับล่าสุดเนี่ยทางธนาคารสวิสนะก็ได้มีการเปิดให้เทรดแล้วก็รับฝากเหรียญ อาร์ แอล ยู เอส ดี Stablecoin ของเจ้า Ripple เป็นรายแรกของโลกนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่เราได้เล่าข่าวไปก่อนหน้านี้ครับว่าเจ้าตัว Ripple หรือว่า xrp เนี่ยเขากำลังนะครับยื่นขอเป็นธนาคารเนาะสมัครเป็นนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยสร้างสิ่งนี้มานะครับก็เพื่อวิสัยทัศน์ของเขาคือเขาจะเป็นการเงินของโลกอะไรแบบนั้น และการที่เขามีในส่วนตัว อาร์ แอล ยู เอส ดี เข้ามาเพื่อที่จะเสริมทัพทำให้เจ้าตัว xrp เนี่ยมีการใช้งานมากขึ้นเนาะแล้วตอนนี้ธนาคารแห่งสวิสนะครับก็ได้มีการเปิดนะครับให้บริการฝากแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของเขาถ้าเกิดว่าใครมองอนาคตของ xrp ไว้ยังไง ว่าเขาจะเป็นในส่วนตัวเงินของโลกจริงเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดมากเลยนะถ้าเกิดว่าเขามาได้ อาจจะทำให้นะครับอย่างที่นักวิเคราะห์เขาบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ สองจุดสองเก้า ดอลลาร์เนี่ยน่าจะมีการแบบพุ่งๆได้เห็นกันแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว xrp ETF เนี่ยขี้นะครับในส่วนของตัวหลายๆคนเขาคาดการณ์ว่าเอออาจจะมีการได้รับอนุมัติเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับเพราะบางคนเขาบอกให้จ้องจับตาเลยนะ BlackRock เนี่ยถ้าเกิดว่า xrp ชนะคดีมาเขาอาจที่จะมีการนะครับรวบรัดตัดตอนแล้วก็ยื่นขอ xrp ก็ได้ที่จริงแล้วนะครับฟังของกลตเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมานะครับเกินๆว่าจะลดขั้นตอนการสมัครเนาะให้มันสามารถที่จะยื่นแล้วก็สามารถที่จะเปิดซื้อขายสินทรัพย์เนี่ยได้ภายในประมาณสักเจ็ดสิบสองวันอันนี้คืออนาคตที่เขาวางเอาไว้นะ แต่ในขณะที่ทุกอย่างมันกำลังจะไปได้ดีสำหรับในส่วนของตัว อี ที เอฟ อะไรต่างๆเนาะตอนนี้นะครับในส่วนของตัวกลตก็ได้มีการสั่งเบรกเนาะการแปลงกองทุน อี ที เอฟ คริปโตของตัว Grayscale แบบกระทันหันเลยนะหลังจากที่นะครับได้มีการพึ่งนะครับอนุมัติไฟเขียวออกไปนั่นเอง ก็สำนักงานกำกับหลักทรัพย์อย่าง SEC เนี่ยได้ออกคำสั่งชะลอนะการแปลงหุ้นของเจ้าตัว Grayscale Digital เนี่ยสำหรับนะครับกองทุนต่างๆที่ อยู่ในส่วนตัวกองทุน ETF ทั้งหลายเนี่ยที่ได้รับไฟเขียวไปก่อนหน้านี้นะครับให้นะครับมีการทำการซื้อขายเนาะตอนนี้นะครับไฟเขียวที่เขาได้รับมาเนี่ยก็เริ่มทำการซื้อขายได้เพียงแค่ประมาณวันเดียวเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จดหมายส่งถึงจากตลาดหลักทรัพย์หรือว่า NASDAQ เนี่ย เขาก็นะครับมีการพิจารณาใหม่เนาะเนื่องจากว่านะครับในส่วนของตัววันเดียวกันคือวันถัดจากนั้นน่ะคณะกรรมการนะครับกรรมาธิการของ SEC ได้มีการตัดสินใจเข้ามาทบทวนนะครับคำสั่งดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะโดยเนื้อหาจดหมายเนี่ยเขาบอกว่าตามกฎข้อ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด อี เนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรเนาะสำหรับการทบทวนแล้วก็การระงับแบบชั่วคราวก่อนนะ คือให้ระงับเอาไว้ก่อนจนกว่าคณะกรรมการเนี่ยจะได้มีการสั่งออกมาให้เป็นอย่างอื่นต่อไป ซึ่งนี่ต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังลุ้นครับว่าเอ๊หลังจากนี้นะครับจะได้เห็น Bitcoin ETF Ethereum ETF แล้วก็ตามด้วย XRP ETF Solana Cardano อะไรพวกนี้หรือเปล่านะก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะแต่สิ่งที่มันว้าวเลยแน่ๆนะครับก็คือในส่วนของตัว Bitcoin Spot ETF นะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านนะครับตามด้วยในส่วนของตัว Fidelity นะครับ สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน แล้วก็ตามมาด้วยนะครับ ARK เนี่ย หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้าน ไม่มีใครขายออกนะครับเลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาที่ หกร้อยหนึ่ง ล้านถือโอ้โหเป็นอะไรที่ดีนะครับเกือบถึงพันล้านและถ้าเกิดพันล้านเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องเขียวแน่ๆแล้วก็มาที่นะครับส่วนตัว Ethereum ETF นะครับ BlackRock มีการซื้อเข้ามาที่ แปดสิบห้า ล้าน ตามด้วย Fidelity หกสิบสี่ ล้าน แต่ว่า Grayscale ขายออกไป ห้าจุดสี่ ล้านนะครับ แต่ก็มีการซื้อเข้ามาด้วย สามจุดเก้า ล้านเลยทำให้นะครับมีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ล้าน ถือว่าโอเคนะ จากหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ตอนนี้หลักร้อยล้านแล้วก็ดีใจด้วยสำหรับ Ethereum เนาะส่วน ETF อื่นๆนะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับหลังจากนี้ว่าจะมีเข้ามาหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ